มาม่าจะป้อนข้าวแล้วนะคะ ดูจ้ามาม่าหรือยังคะ ไหนข้าวน้องอยู่ไหน ข้าวน้องอยู่ไหนคะ พี่กอข้าว นี่นี่พี่กอข้าว เฮ้ย พี่กอข้าว เฮ้ย เฮ้ยยูมาม่าอยู่นี่ นี่ นี่ข้าวพี่กอข้าววันนี้นะคะ อย่าปัดทิ้งนะคะ <laughs> มีอะไรบ้างคะพี่กอข้าว มีอะไรบ้าง มีตับไก่ มีหมู มีอะไรอีกคะ มีบรอกโคลี มีอะไรอีกคะ มีข้าว แล้วก็มีนมหมาม่า เอ้ยอร่อยไหมคะ เดี๋ยวรอกอข้าวหม่ำก่อนนะคะ รอกอข้าวหม่ำก่อนนะคะทุกคนอ้อ แล้วก็ก็จะมาบอกนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า อืมอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวก็ก็จะบอกนะ กะข้าวขา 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 กะข้าวไหนทุจ้าให้ดูสิคะ ทุจ้าโชว์หน่อยเร็ว ทุจ้าโชว์หน่อยนี่ยิ้มหวานเด็ยิ้มหวาน พี่กะก้ายิ้มหวาน พี่กะข้าว พี่กะข้าวเอ้ย ไม่สนใจหมาม่าแล้วเหรอ โอ้โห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 